เขา
อืมเพิ่น
ก่อนข่อย
เออเพิ่นเป็นจังไดก่อยายนะเว้าสู่ฟังในที่แรกน่ะ
ยายแม่ข่อย
เออเออเพิ่นเป็นจังไดก่อที่แรก
เราวิ่งเราวิ่งเขาไปเฮ็ดงาน
อืม
ป่านนี้ผัวข่อยได้ว่าบ้านคำว่าสั่นยายวิ่งคนขึ้นโอ้จ้าอันวงเว้นพุ่นเด้ว่าสั่น
อืม
ข่อยบ่โทษข่อยว่าสั่น
อืม
บ้านนี้ก็ลุกขึ้นมากินข้าวนำลูกเขยบ่ได้ก็เลยไปก็เลยว่าแม่โจรเฮ็ดจังได๋จังวิ่นกูได้วิ่งงงางงงางขึ้นว่าสั่น
อืม อืม
บ้านนี้ กูก็เลยเอาน้ำมนต์ที่มึงเอาบอกเอานะว่าของหลวงปู่เฮ็ดจังได๋ก็เซาว่าซั่นกูมากิน
อืม
กูก็เลยซักว่าซั่นก็เลยว่ากินอีกกินอีกมันหมดเลยก็ว่าเขาจะไปหาเพิ่นอีกอยู่
อืม
ยามมื้อเช้าที่ลุกขึ้นมานึ่งข้าวแทนข่อยเจ้างึดบ่ข่อยจังว่าสิได้พา
อืม
หน้าเดียวมือเตอหน้านั่นน่ะ
อืม
ข่อยว่ามึงกูโทรไปหาแม่พรสิวางสิเว้าให้ฟังเรื่องน้ำมนต์ก็เรื่องความฝันเขาวางสิล่ะ
โอ้ให้ว่าก็ฝันฝันดีอยู่เนาะแม่เนาะฝันมาจังไดก็
ฝันว่าได้ไปกินข้าวกับหมู่กับพวก
อืม อืม
เป็นเป็นอีหยังบุ
อืม
ว่ากินว่าซั่นมีแต่แนวกินแซ่บๆแต่เขาปนแต่ตำบักหุ่งกินว่าซั่นข่อยนั่นน่ะ
อืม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 
ว่าม่วนปุกฟ้าอยู่บัดเทิงยายก็มากินน้ำมนต์หลวงปู่นี่ล่ะสิเอามานำปู่มันนั่นล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเจ้ารุ่นน่ะว่า ยางยองๆอยู่ข่อยว่ามันบ่แม่นเด่นข่อยเลยว่าคิดว่าเออมันบ่แม่นแต่มันบ่แม่นมันขึ้นหน้าเหลียงม้อยๆหน้านั่นน่ะ
โอ้ให้ว่าบ่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะแม่เนาะให้ว่าบ่เชื่ออย่าลบหลู่
ยัง ก็บ่ลบหลู่เด้อข่อยเอาไว้ในกระเป๋าข่อยเงินแบงค์พันข่อยนบขึ้นไปนำรถนำลานำหลวงปู่มื้อนั้นข่อยเอาอันที่ว่าบูชานำเจ้าเอาไปเพิ่นสวดอีกเด้ข่อยเลยไปเพิ่นเบิ่งเพิ่นสวดนี่ไปอีกเด้แม่พร
อืม ค่ะ อืม จ้า
มื้อนั้นข่อยว่าสิไปขอนวดนำเจ้าเพิ่มข่อยก็เลยลืมซ้ำเลยบ่ได้
โอ้เอามามาเถอะนาค่อยมาเอานวดน้ำนวดอันเดี๋ยวนี้หังแต่ใส่อัน
ไปไปไปแท้ไปไปแท้กับ
มูลสารหลายกว่าเก่าเด้เดี๋ยวนี้ใส่มูลสารหลายกว่าเก่ามีเทิงเครือเขาหลงมีเทิงหยังหลายๆมูลสารปูหามาให้
อืมเพิ่นก็
หน่อยให้ว่าคักกว่าเก่าหั่นนะ
เพิ่น เพิ่นสวดนี่ข่อยอีกเด้เพิ่นสวดนี่ข่อยเพิ่นสิสวดตามก็สวดนี่ข่อยอีกเพิ่นก็เฮ็ดให้ทุกอย่างนั่นล่ะ
อืม อืม
เพิ่นก็เบิ่งดวงสิมีดวงมีโชคเพิ่นก็เบิ่งให้หมดนั่นล่ะ
คือ อ่าคือว่าตอน
แต่ว่าเป็นปาฏิหาริย์อีหลีมีปาฏิหาริย์น้ำนมนั่นน้ำมนต์ปู่
อืม อืม อืม
ย่างหวองๆอยู่เนาะมื้อเช้าเขาไล่เขาเมียไปไปไปฝนตกฝนรินเขาว่าจังซี่มันเฮ็ดหยังสินึ่งเอาดอก
อ๋อ
ข่อยว่าสิไปก็พาไปหาหมอเด้อมื้ออื่นข่อยคิดว่าอยู่
โอ้คิดว่าคิดว่าบ่รอดแล้วต้องไปหาหมอแม่นบ่
เพื่อ
อืม
ไปหาหมอแต่เขาว่าจังซี่ล่ะเว้าให้ปู่ฟังเนี่ยเขาก็ว่านบเอาว่าซั่นคืนก็ลงมานอนนำเพิ่นเนาะปกติสินอนก็บ่
อืม อืม
ผัวเขาเลยว่าลงไปนอนนำยายเราไปนอนนำยายนอนอยู่หน้าห้องยายล่ะแต่บ่เป็นหยังบ่สิไปเอิ้นไม่วางสิลูกขึ้นมาหยองๆสิมานึ่งข้าวเขาเลยไปเบิ่งอยู่บ่อนเอาแม่นี่ไปใส่ลูกขึ้นมาสิมาดังไฟก็
อืม อืม อืม
ให้เขาไปเนาะ
อืมให้ว่าเศร้ากับหม่อง
อ้อว่าซั่นธรรมดาที่ซื่อวางสิ
เศร้ากับหม่องคือปู่ว่าอีหลีตัวนี้ปู่ว่าเศร้ากับ
เจ้ากับหมองก็เยอะสิไปเอาน้ำมนต์อีกสิไปเอาของดีมาไว้เฮียนอีก
<laughs> จ้ะ
เว้าให้เพิ่นฟังว่าจะแม่นข่อย
อืม
นบถึงพระพุทธพระคุณเพิ่นให้
ค่ะ
ตายตายกูสิได้พาเมียกูไปหาหมอถึงบุญก่อสากเขาวางสิล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าลูกมาปฏิหารแม่พรกูสิโทรไปหาแม่พรบอกแม่พรฟังทั้งความฝันทั้งความดีว่าวางสิล่ะ
อืม อืม
แต่มันก็เลขน้ำอีปูเขาถักเด้องวดนี้ได้อ
อืม ให้ว่าคิดว่าเลข เก้าสองแปดสองนี่ร้อยลำแล้วนะคิดว่า
เอ้ยซื้ออยู่มื้อนี้ร้อยคูณร้อยไปเลย
ค่ะ
อันใดก็ต้อง
อืม
กินไว้ก่อนล่ะหมดแค่สี่ห้าร้อยเอาไว้ก่อนวางสิล่ะ
อืม
เดี๋ยวลูกเด็กปูมาไอ้พรก็เลยเป็นนี่สิให้โทรหาจากโมงไอ้พรลูกเด็กปูมา
โอ้แต่ว่าพ่อก็ยังบ่รู้คือกัน แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นเอามานั่นเพิ่นสิให้ทางเจ้าภาพเพิ่นสามหมื่นนั่นซื้อก่อนให้เพราะว่าถ้าออกจากพรแล้วมันสิเขาเจ้าสิซื้อบ่ได้จังซี่นะ
อืม แต่ว่าแม่พรโทรหาข่อยได้บ่ข่อยอยากซื้อ
อืม โอ้คันจังใดก็สิอันนั้นดอกสิส่งซิกไปดอกคันหาจังใดก็ได้ก็อยากเอาฝากเอาตอน เอฟ ซี แฟนช่องพร้อมๆกันเบิดเลยจังซี่นะเพิ่นสิได้โชคได้หมานนำกันเพราะว่าเฮาต้องเฮ็ดบุญใหญ่นำกันนั่นนะเพราะว่าสร้างน้ำบ่อก่อศาลามันต้องอาศัยหลายคนเนาะ
แม่ แม่แม่ แม่เฮ็ดลงนี่ แม่น
อืม
แต่ว่าสิส่งสิให้แม่ให้ได้ให้ได้อันซื้ออยู่นี่แน่อยู่นี่มันอยากอันไว้ไว้เด็กที่ปวก
อืม <laughs> อืม
บ่แม่นเด้กันอันอันกันว่านั่นกันว่า
อืม
หมกพรเกิดอยู่ถูกหรอกมันสิหลอกเอาเลยเด้พวกนี้มันมันจอบเจ้าอยู่ดน
อืม จ้าอืมอืม
นี่มันมันสิหลอกไว้มันข่อยสิบ่ได้นำเขานั่นมา
อืม
แล้วฉันก็คิดคิดให้แม่สิมันได้ไปพิเศษพิเศษให้เจ้านำแน่นะบ่แม่นหยังดอก
จ้า <laughs> อ่าบ่ยากบ่ยากแม่อ่าค่ะ
จ้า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 
อ่าจังใดก็ให้ยายช่วงยายเศร้าไวๆเนาะ
โอ้ยเว้าให้ปู่ฟังเลยเด้อเว้าให้ปู่ฟังแน่น้ำมนต์เป็นภาษาแต่น้ำมนต์เป็นพิเศษซ้ำนี่ล่ะ
อืม ค่ะอืมอืม
โอ้
จากหน้าเหลืองหน้าเหลืองเออเตอร์เลยตีเมื่อวานเนี่ย
ยจะแบบ ตาเลี้ยงเออเออเขาว่าจังได๋กูก็บ่ได้ไปเฮ็ดบุญก่อสร้างเด้อเขาว่ากูสิได้พาแม่กูไปโรงพยาบาล
อืม
ยามมื้อเช้ายางหยองหยอง
อืม
เขาว่าเพิ่นกินเพิ่งเอาลูกหัวได้แม่กูบอกให้ว่าจังซี่ล่ะบ่มียาหยังคือยามนต์อย่างเดียว
อืม จ้ะ อืม
คือโอ้เป็นปาฏิหาริย์ของปู่สุดยอดประเทศไทยเลยอีพ่ออีแม่เอ้ยผมเขานับถือแล้วเขานับถืออีที่สุดแบบสุดยอดประเทศไทยเลย
อืมค่ะ
ผัวก็ว่าผัวก็ว่าจังได๋ก็ไปพาแย่ไปหาหมอเจ้า
อืม อืม
เดือนหาเดือนหมอเจอเขาเลยว่าแม่จะเป็นจังไดโอ้ยแม่จะเป็นจังไดดอก
อืม
จังว่าสิเงินสิฮอดมื้อใดเอาแม่น่ะมันมันปูอยู่ไสสิลงไปแล้วก็เฮ็ดนะก็สิสวดเอาทางนี้ให้ก็ว่าจังซี่ก็สิเว้าหาปู่ก็จกของกกของที่เจ้าอันอยู่ทางเจ้าน่ะห้ามไหว้นะกราบเนาะ
อืม อืมค่ะ
เออว่ามื้อเช้าเลยสิลักมาหนึ่งเขาเจ้านอนข่อยก็ไล่เขาเมียเนาะ
อืม
โอ้ก็บ่เสียจะลบดูเลยอายเอ้ยอายเอ้ยอายเอ้ยเขาว่าจังซี่แต่มันดีมันนั่นให้บ่ต้องไปหาหมอยากกูมีน้ำมนต์ขวดเดียวนี่ก็นั่นแล้วเขาว่าจังซี่เว้าผู้เดียวแต่มันดีให้กูสิได้ไปเอาอีกกูเด้อเลยว่าจังซี่น่ะมาไว้เฮือนเลยซ้ำนี่ว่าเว้า
อืม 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 อ่าสมสิบ
มาเลยที่ถามแม่พรอันนึง
ฮะ
อันที่ว่าผู้ว่าเอาเกียร์บูชานี่เอาเกียร์บูชาจังไดแม่พรก็อยากก็อยากรู้ก็เป็นสงสัยตรงนี้อยู่
เจียเกียวะ
อันที่ไปบอกกับ เอฟ ซี ผู้นึงอือเพิ่นว่า
เออเกลือเกลือเกลือก็คืออันดับแรกก็คือปกตินี่ถ้าเกลือนี่เฮาก็มีเฮาก็หว่านอ้อมเรือนอ้อมซานก็เป็นสิริมงคลอยู่แล้วเนาะปกติเคยบ่เคยเคยเอาเกลือหว่านอ้อมเรือนจักเทื่อบ่
ว่า สิว่า อืม บ่บ่เคยจักเที่ยกำลังสิได้ยินปู่เว้าในคลิปมื้อนั้นล่ะ
เอ่อก็
ข้อยว่าสิบ่รู้
บูชาไปก็อธิษฐานอันใดดีๆก็อธิษฐานอย่าให้มันจืดมันจางให้มันเข้มคือเกลือนี่นะแม่ให้มันมีมันแข็งไปคือเกลือหั่นเห็นบ่เกลือมันเอือบหยังมันก็บ่เน่าบ่เหม็นหั่นเห็นบ่
อันมันเอาขึ้นไว้ทั้งศาลเจ็ด แม่พรเฮาขึ้นไว้เทิงหิ้งพระนำได้บ่คันเฮามาเอาข้าวเอาน้ำบูชาเพิ่นจั่งซี้
อืมปู่ส่วนมากปู่เพิ่นก็จั่งซั้นล่ะแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเราก็ซื้อจักกระถังหนึ่งก็ได้ไปหว่านให้มันอ้อมเรือนอ้อมซานเราอย่างน้อยๆปีหนึ่งอย่าให้มันขาดจั่งซี้นะ
อืม อือข้อยมีข้อยซื้อมาไว้ยี่สิบบาทถุงบักใหญ่
แล้วมันก็ไล่แนวบ่ดีพร้อมเด้เกลือหั่นเกลือ
โอ้ไปไปซื้อมาเฮ็ดซุมื้อนี้
อ้าวเอา
ว่าดวงข้อยเซาฝัน
อ่าพรเฮ็ด ทุกปีตั่วแม่เฮ็ดทุกปีเวลาอ้อมเรือนอ้อมซานให้หว่านหว่านอ้อมเรือนเราตลอดตั่ว
อือ อืมบุญข้าวสากนี่ล่ะข้อยสิเฮ็ดนำเนาะนี่ล่ะนี่ล่ะบุญข้าวสาก
จ้ะจ้ะคือกันกับเราอะเฮ็ดบุญเบิกบ้านเอาหินเอาทรายเห็นบ่ที่เออ
เออเอาเอาใช่แม่นๆๆแม่พรมาหว่านโคกๆมานี่เฮาเป็นเกลือแม่พร
เออคือกันคือกันเกลือก็คือกันจั่งซั้นล่ะมันสิบ่ได้จืดได้จางมันสิได้เข้มได้แข็งตลอดไหม
อืมอืมข้อยยอมข้อยยอมข้อยบูชาปู่อีหลีข้อยบูชาข้อยสิเฮ็ดข้อยเฮ็ดข้อยเห็นแล้ว
อืม
จั่งใดก็ถูกเลขจั่งใด
อืม
ก็ถูกเลข
ให้ว่า
ฝันดีเทิงแม่สิก็มาเซา
เทิงฝันดีเนาะอืม
แม่นเทิงยายก็มาหน้าเลี้ยงเมื่อเต้อ
อืม
คืนนี้ว่าเอ้อจั่งใดกูได้ไปนอนโรงบาลแท้
อืม
ผัวข้อยมาว่าจั่งใดจั่งใดจั่งใดก็จั่งใดเจ้าได้ไปนอนโรงบาลแท้แม่เจ้าอาการบ่ค่อยดีว่าซั่น
อืม
แม่เจ้าเป็นจั่งใดจ๊ะกูเป็นจั่งใดกูอยู่นำกูฮอดมื้อใดเอาคือจะว่าเอาน้ำมนต์ปู่มาให้แม่น้ำมนต์ปู่มาได้ว่าจั่งซี้ว่ามากินมานั่นน่ะยามมื้อเช้าจั่งใดแต่ว่าลุกขึ้นมาสิมานึ่งข้าว
อืม
ก่อนข้อยสู่ฟังให้พรเว้าเออซ้ำน้ำมนต์ก็ดีแล้วก็ว่าจั่งซี้ก็บ่ลบหลู่เด้ซ้ำน้ำมนต์ก็ว่าจั่งซี้ล่ะ
อืม อืมแต่ว่ามื้อ
มันก็ ปานนี้ก็ว่าแนวอื่นสิส่ำใดก็ว่าจั่งซี้ล่ะ
มื้อ ค่ะ แต่ว่ามื้อไปขอเลขนำเลาหั่นก็ไปนอนอยู่ในป่าหั่นน่ะฝันว่านี่ก็ความฝันก็ลางเทื่อก็เชื่อความฝันก็เสียสะเสียสายคือกันเด้อค่ะ
เทิงมันได้ของ อืม แม่นอยู่ก็
อ่าก็อยากเว้าสู่ฟังเนาะมื้อนั้นก็
อืมเว้าอยู่แม่พรบอก
ไปนอนป่าเออไปนอนป่าหั่นก็นอนกำลังเคลิ้มๆนี่แหละ
อืม
อันมีผู้เฒ่าแต่งขันห้าแต่งแนวอยู่แนวกินเด้แต่ว่าแม่ลูกก็เลยถามว่าเอาสิพากันไปไสยายว่าซั่นว่าเอาก็มาหาปู่นี่แหล้วว่าซั่นว่าสิมาจังหันปู่สิเอาดอกไม้มากราบปู่ว่าซั่นว่าเอามันแกล้งแล้วบ่ว่าซั่นว่าตื่น
อือๆ นั่น นี่เนาะ พากันปูกัน
อืมแสดงว่ามีผู้เฒ่าผู้เฒ่าโบราณอยู่หั่นน่ะเขาเจ้าสิแต่งขันห้าขันหยังมากราบมาไหว้เลาน่ะซ่อมเบิ่ง
เพราะว่าปู่บ่ปวดเลย เอาเห็นบ่แต่แม่พรที่ว่าแม่พรมันคิดมันเป็นลูกผู้เฒ่าเนาะ
อืม
ลูกผู้ปู่แม่ย่าแม่นบ่แม่พร
แม่นแม่นรูปบ้านเมืองสามพญาสามผีแม่
เขาเจ้าคือนั่นบ่ไปเฮ็ดจั่งซั้นเขาเจ้ามัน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 แข็งมันจั่งใดเขาเจ้าบ่ไปเฮ็ด
แข็งแข็งเข็ดขวางแม่ค่ะผู้ใดไปขอถ้าวิชาบ่เก่งก็ลอยบกอยู่หั่นแหละจนผู้จนไทบ้านไปเห็นพู้นแหละแม่เอิกเลินไปเบิดพู้นแหละ
เออ โอ้เป็นน้ำเป็นหยังเป็นพุ่นล่ะติ
เออก็คิดว่าเจ้าของลอยน้ำก็ลอยบกอยู่จั่งซั้นล่ะแม่ถ้าวิชาอาคมบ่กล้าบ่เก่งก็ไปขอบ่ได้เด้ตรงนั้น
ว่าปู่เฮานี่เก่งปู่ปู่เก่งสุดยอดดอกปู่เฮาอยู่กับปู่อยู่กับปู่ข้อยว่ามื้อนั้นรถรถแล่นเนาะแม่พรนี่ข้อหนึ่งเราฟัง
อืม
รถแล่นไวไวข้อยแล้วว่า
อืม
เอาสู่เด้อพ่อปู่ให้นำคุ้มรักษาบ้านเขาอันเพิ่นเบรกกันบ่
อืม
อันไปนำกันหลายๆคนเขาเบรกเขาอยู่ท่อนข้อยนั่งซื่อๆอยู่แม่พร
อืม
เว้าให้ปู่ฟังแหน่นี่ก็เขาเบรกกันรถเบรกเนาะเขาเลียนไปถอนกันอยู่ผลอยู่หม้องข้างหน้าเขานั่งซื่อๆเขาว่าเอามึงคือบ่แล่นมากูจังเหรอกูไปแล่นไปเฮ็ดหยังอยู่หั่นเขาว่าจังซี่ล่ะ ข่อยหัวขวนเขาว่าซั่น
<laughs> บ่ <laughs>
เอาคือผู้ถอนอีหยังกันอยู่หั่นเขาว่าจังซี่ทุกเป็นอีหยังเอาเบรกแม่มึงคอยละว่าไหลมาถอนกัน
อืม
หัวโน้หัวเนี่ยปวดก็เอ้ยกูบ่เห็นเป็นหยังเขาว่าจังซี่ก็นั่งฟังพ่อเบากูไป
ห่วยตะกรุด เออตะกรุดเล่านี่คักแท้เด้อแม่ตะกรุดเล่านั่นตะกรุดเล่าหั่น
โอ้ว่าจะตะกรุดเนี่ยพ่อนของของมันน้ำเปลี่ยนที่กินทุกอย่างโอ้ยแต่นั้นบวชทำว่าจะมันสบายจะมัน
เออ อืม อืม
นั่นหั่นเพราะว่าแลนไปโหลดวางสิบ่เป็นหยังอยู่น้ำกูก็วางสิยุ่มกูเป็นหยังดอกสูก็ว่าไปไปไปน้ำกูกูก็วางสิล่ะ
ห่วย ห่วยให้ว่าผมบ่หยิกจักเส้นพุ่นเด้ของเราหั่นอืม
บ่บ่บ่อันนี้บ่ลบหลู่เด้อนี่บ่ลบหลู่เห็นมากับตาเดียวเห็นมากับของเดียวนี่
อ่า
เขาไหลไปถอนกันอยู่พุ่นก็ข่อยก็เสยอยู่เนาะข่อยก็บ่ได้จับเด็กจับหยังเด้
ค่ะ
ข่อยก็ซื่อๆอยู่เนาะอันนั้นมุดไปถอนกันอุ้ยอยู่พุ่นเนาะเขาเบรกพุ่นเนาะ
อ่า จังว่าบ่
ข่อยหัวว่าซั่น
ค่ะจังว่าฝากถึง เอฟ ซี ผู้ที่เพิ่นยังได้ท่านได้ได้สำลิดผลเนาะก็ให้เพิ่นภาวนาหาดูๆยกมือใส่หัวดูๆ
โอ้ ย อืม
เพราะว่าเรามีญาณทิพย์นะเรามีญาณทิพย์มีหยังหาเราไปซอยไปฮอดไปถึงบางเทื่อ
ใส่หัว
อืม
แม่น
ค่ะ
มียามที่ปีนี้เราเป็นสิบสองคือกันเมื่อวานล่ะ
ค่ะเอาจังใดกะคันหาข่าวดีปู่ได้ตัวใดมาเดี๋ยวสิโทรแกล้งด่วนๆเด้อ
สองล้าน จ้าจ้า จ้าโทษโทษเดี๋ยวนี้ท่อนเรื่องเพราะว่าอยู่นี่